และในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในช่วงปีใหม่นี่แค่เข้ามาทุกที่แล้วนะคะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการจัดประชุมเตรียมความพร้อมการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและก็ทางอากาศในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ครับ
โดยแรกตะวานีค่ะที่ห้องประชุมเมืองคนดีชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านได้มอบหมายให้นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานประชุมศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและก็ทางอากาศในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมไปถึงมีการประชุมผ่านระบบ conference กันนะคะโดยมีนายบุญเรืองล่งละลวดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ
ครับในการนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีภายใต้การนำท่านผู้ว่านะครับข้อเน้นย้ำดำเนินการป้องกันอุบัติเหตุช่วงปีใหม่เนี่ยที่มามาตรการทางในเรื่องความปลอดภัยทางถนนนะครับวางมาตรการดำเนินการเรื่องของอุบัติเหตุผู้เจ็บผู้เสียชีวิตจะต้องลดลงการดำเนินการสามปีย้อนหลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดอุบัติเหตุไม่เกินเจ็ดสิบหกครั้งผู้บาดเจ็บไม่เกินเจ็ดสิบเจ็ดรายเสียชีวิตไม่เกินแปดรายโดยแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีทุกแห่งเนี่ยแหละแขวงทางหลวงชนบทรวมถึงท้องถิ่นนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอได้ตั้งจุดตรวจชะลอความเร็วนะครับบริเวณจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทำคอยวับวับนั่นแหละครับน้องงอมตามโค้งตามได้ปะเนี่ยนะแก้ไขจุดเสี่ยงนะครับจุดตัดทางรถไฟนี่ก็สำคัญนะกายคุณรุ่งจังหวัดกำกับควบคุมรถโดยสารสาธารณะรถโดยสารไม่ประจำทางพนักงานขับรถพนักงานประจำรถให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งการตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งานนะครับสำหรับด้านความปลอดภัยทางน้ำเน้นย้ำให้สำนักงานเจ้าท่าดูแลเรื่องของการเดินเรืออย่างเข้มงวดความปลอดภัยทางอากาศท่าอากาศยานทุกแห่งดูแลความปลอดภัยของประชาชนอำนวยความสะดวกในการเดินทางและก็ผู้ว่าเน้นย้ำมาที่เราด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ เน้นย้ำทั้งแมทแล้วค่ะที่มีส่วนในการประชาสัมพันธ์ทางวิทยุโทรทัศน์ค่ะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยขับขี่ด้วยความระมัดระวังและก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดกันเราเชื่อว่าทุกปีเนี่ยถูกจังหวัดเนี่ยมีการตั้งเป้าไว้ให้เป็นศูนย์ อืม